สวัสดีครับผมก็ วันนี้นะครับผม ค้นพบฟังก์ชันใหม่อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เนื่องจากผม ไปอัพ ตัว หนึ่งนะครับ มันเกินเลเวล 80 ไปแล้ว แล้วก็พอผ่าน ไปถึง ด่านที่ 6/12 นะครับ มันจะให้เราไปที่ ฮีโร่นะครับ แล้วก็มาตัวที่เราอัพไป ถึงเลเวล 81 นะครับ โอเค แล้วก็มันจะมี ไอตัวที่ขึ้นว่าขึ้นนะครับ ชิปนะครับเนี่ย มันจะให้เรากดที่ชิปนะครับ พอเรากดปุ๊บ เขาให้เราติดตั้งนะครับ ชิปชีวิตนะครับ มีพลังอารักขาคมบุกร้ายแรงต้านทานนะครับ ซึ่งตัวนี้เกมมันบังคับให้ทำนะครับ ผมจะทำตามไปก่อนนะ โอเค ตอนนี้ติดตั้งชิปนะครับ อันนี้จะเป็น ชิป ชีวิตนะครับ มันจะเป็นการบวกจู่โจมไปอีก 19 นะครับ อุปกรณ์นะครับ โอเค แสดงว่า ถ้าเราติดตั้งชิปนะครับ มันก็จะทำให้แบบตัว ฮีโร่ของเรานะครับ มัน เก่งขึ้นนะครับ หรือว่ามีค่าพลังที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวลอง ดูครับ อันนี้ชิป อันนี้ติดตั้งผมติดตั้งได้แค่ชิปเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวลอง ติดตั้งชิป พลังก็ไม่มีนะครับ อารักขาก็ไม่มีนะครับ คมก็ไม่มีนะครับ บุกไม่มีนะครับ ร้ายแรงก็ไม่มีนะครับ ต้านทานก็ไม่มีนะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้นะว่าไอชิปเนี่ยเราสามารถหาได้จากไหนนะครับ เดี๋ยวลองอ่านดูครับ คู่มือชิปนะครับ ก็ 1 ครับ นาโนชิปเป็นอุปกรณ์เพิ่มพลังต่อสู้ที่พัฒนาขึ้นสำหรับเป็ดโดย สำนักพัฒนาเทคโนโลยีกึ่งเทพนะครับ โดยการฝังชิปชนิดต่างๆ และตำแหน่งต่างๆ ลงในกรอบจิต สามารถรับการเติบโตของ Attribute ที่สอดคล้องกันได้นะครับ 2 วิธีรับชิปนะครับ หลังจากจบแคมเปญ 6-11 นะครับ คุณจะได้รับชิป ในรางวัลเมื่อไม่ได้ใช้งาน อ๋อ แสดงว่าไปรับชิปในกล่องนะครับ นอกจากนี้หลังจากเสร็จสิ้นแคมเปญ 7-1 แล้วคุณสามารถเปิดดันเจียนนารกเอาชนะผู้นำของดันเจียนนารกเพื่อรับชิปคุณภาพสูงมากมายนะครับ แล้วก็ 3 ครับ มีช่อง 6 ช่องนะครับ ในกรอบจิตสอดคล้องกับชิป 6 ตำแหน่งตามลำดับนะครับ ซึ่ง ชิปแต่ละตัวจะสามารถฝังในตำแหน่งที่สอดคล้องกัน เท่านั้นนะครับแล้วก็ 4 ครับ ในกรอบวิญญาณของฮีโร่คนเดียวกัน ชิปประเภทเดียวกัน 2 หรือ 4 ชิปสามารถเปิดใช้งานเซตเอฟเฟกต์ของชิปได้ ติดตั้งชุด Attribute ซ้อนกันได้ 2 ชิ้นหลายชุดนะครับ โอ้มันมีเยอะจัดว่ะ โอเค แล้วก็ข้อ 5 ครับ ชิปแต่ละตัวมีคุณสมบัติหลักของตัวเองนะครับจำนวน Attribute หลักเพิ่มขึ้นตามระดับการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ 6 ครับ เมื่อชิปไม่ได้รับการปรับปรุงเป็นบวก3บวก6และบวก9นะครับ จะได้รับ Attribute ย่อยเพิ่มเติม และสีของชิปจะได้รับการปรับปรุงด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีชิปคุณภาพสูงตั้งแต่ เริ่มต้นและมาพร้อมกับคุณสมบัติรองนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ 7 ครับคำอธิบายของประเภทชิปและเอฟเฟกต์การตั้งค่านะครับ อันนี้จะเป็น ชิปแบบต่างๆนะครับ ก็แสดงว่านะครับชิป มันก็เป็นเหมือน รูนนะครับเป็นน่าจะเป็นเหมือนรูนนะครับ ถ้าเราติดตั้งรูนที่ เหมือนกันนะครับ มันจะทำให้ ตัว ของฮีโร่เรา เก่งขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมกลับไปก่อนครับตอนนี้เดี๋ยวลองไปดูของตัวอื่นครับว่า เนี่ยมันจะเพิ่มฟังก์ชันชิปเฮ้ยของตัวนี้ก็มีชิป ชีวิตขึ้นมาแล้วนะครับ อ๋อแต่ว่าไอตัวเนี้ย คือ มันสามารถใช้ร่วมกันได้หรือว่า เพราะว่าชิปนี้มันเป็นของตัว VF Fighter ไงนะครับประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวลองดูของ ตัวนี้ โอเค ก็ถ้าเกิดว่า เรามีชิปหนึ่งอัน ถ้าเราไปติดตั้งให้ตัวอื่นนะครับ เราจะไม่สามารถติดตั้งให้ ตัว ใหม่ได้นะครับ ติดตั้งตัวไหนก็จะเป็นของตัวนั้นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ลอง แล้ววิธีการที่จะได้ชิปครับก็จะอยู่ในนี่ครับ รางวัลที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ที่ เป็นรูปหม้อหุงข้าวเนี่ยนะครับผมเรียกว่าหม้อหุงข้าวนะครับ มันจะได้รับในนี้นะครับโอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวรับรางวัลเร็วหน่อยสิ โอเค เดี๋ยวค่อยรับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็น วิธีการ ได้รับชิปนะครับ เป็นฟังก์ชันใหม่ที่ผมเพิ่งรู้เลยว่าพอเราผ่านด่าน 61 ไปนะครับเราจะได้รับชิปนะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูเฟซหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไป ต่อสู้ดูนะครับ ผมจะลองอัปเกรดดูนะครับ อันนี้ โอเค ได้เลเวล 84 นะ เพราะว่าผมคิดว่าจะใช้ตัวนี้แหละ แบกนะครับ ใช้ตัวนี้แบก ส่วน อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมต้องการหาตัวมาแทนตัวบัตเตอร์ฟลายนี้นะครับ อาจจะเป็น ตัวล้วงนะครับ อาจจะเป็นตัวล้วง ซึ่งผมเล็งไว้แล้วครับว่า ตัวล้วงตัวนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น ตัวไหนดีนะ มันจะมี ตัวที่ เป็นเป็ดมีดนะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูในกิจกรรมดีกว่านะครับ แผนที่นะครับ การทดสอบฮีโร่ นี่ผมต้องการ ตัวฮีโร่ ไหนนะครับ ไหนเนี่ยคือแบบมันแปลว่าเป็ดมีดนะครับ ก็ผมต้องการนะครับ ที่จะได้มานะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้นะ ก็ ทนใช้ บัตเตอร์ฟลาย ไปก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองไป สักตาหนึ่งนะครับ 6-12 สักตาหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จะแบกได้ไหมนะครับ โอเค เนี่ยถ้าเราเล่นไป เรื่อยๆนะครับ คือแบบ ตัวของบอทนี่จะโหดมากเลยนะ เนี่ยดูดิ คือแบบ สู้ไม่ค่อยได้เลยครับ โอ้โห แพ้นะครับ โอเค ครั้งนี้แพ้นะครับ เดี๋ยว ผมว่าผมต้องหาตัวมาสักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะแทนตัว Butterfly นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม